กลับมาแล้วกับงานเกษตรศรีราชาแฟร์ครั้งที่ สิบเก้า เขาเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานี้นะ ในงานคือมีหมดเลยทั้งไม้ดอกไม้ประดับจะเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักก็มีมาหลากหลายร้าน
หรือว่า
เราไปเดินงานมาปีนี้ร้านค้าเยอะกว่าเดิม โดยเฉพาะร้านอาหารร้านอร่อยร้านเด็ดร้านดังคือมาเพียบมีเพื่อนแท็กเพื่อนมีแฟนแท็กแฟนเลยรีบพากันมาได้เลย
เพียบ
และถ้ายังไม่ได้กินอะไรกันแล้วก็มีร้านหนึ่งมาแนะนำมาแวะเติมพลังก่อนเดินงานกันได้ที่ร้านโคตรเกี๊ยว ร้านเด็ดร้านดังประจำบ้านสวนชลบุรีนี่เองเขายกมาทางทอดมันกุ้งเนื้อเด้งๆและเกี๊ยวทรงเครื่องของอร่อยที่ใครได้ชิมแล้วก็ติดใจ แน่นอนขึ้นชื่อว่าร้านโคตรเกี๊ยวก็ต้องทำใหม่ทำสดที่หน้าร้านเท่านั้น เกี๊ยวทรงเครื่องลูกใหญ่ๆแป้งบางไส้แน่นทำกันใหม่ๆให้ทุกคนได้กินกันแบบร้อนๆเขาก็เตรียมมาให้ทุกคนได้ลิ้มลองกัน ซึ่งที่ร้านนะเขามี สอง ตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวหมูไส้กุ้งคำโตๆและตัวเกี๊ยวกุ้งล้วนที่เขาใส่กุ้งมาเป็นตัวเลย เขาขายมาหลายปีแล้วแต่ราคาก็ยังคงเดิม อย่างตัวหมูไส้กุ้งใส่ถ้วยสี่ชิ้น ห้าสิบ ใส่กล่อง เก้า ชิ้นร้อยหรือจะเป็นตัวเกี๊ยวกุ้งล้วนที่ใส่กล่องมาหกชิ้นก็ร้อยยี่สิบบาท ที่เด็ดที่ทำให้คนติดงอมแงมก็คือตัวน้ำจิ้มเขาจะมีทั้งซีอิ๊วดำเปรี้ยวหวานและน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเพิ่มความหอมความกรุบกรอบด้วยตัวกระเทียมเจียว แค่นี้ก็ได้ออกมาเป็นเกี๊ยวทรงเครื่องที่รสชาติ perfect สุดๆ อย่างตัวนี้เป็นหมูไส้กุ้งก็เต็มปากเต็มคำน้ำจิ้มแซ่บอร่อย ตัวกุ้งล้วนอันนี้ก็เด้งมากใส่กุ้งมาเป็นตัว บ้านเราจะชอบกินตัวนี้ก็เป็นพิเศษ และนอกจากตัวเกี๊ยวกุ้งแล้วเขายังมีทอดมันกุ้งที่ทำกันใหม่ๆ เนื้อเน้นๆไร้แป้งเคลือบแค่ตัวเกล็ดขนมปัง และทอดอย่างพิถีพิถันให้ทุกชิ้นเป็นสีเหลืองทองน่ากิน เนี่ยเราขอเปิดให้ดูเนื้อด้านในกันเลย เนื้อคือแน่นหนึบมากแถมยังมีเนื้อกุ้งมาเป็นชิ้นๆ และบอกเลยนะว่าทอดมันกุ้งร้านนี้ไม่ทำให้ผิดหวังกันแน่นอน ในส่วนราคาเขาขายเป็นสองขนาดนะ มีแบบใส่ถ้วยเดินทาน สี่ ชิ้น ห้าสิบ บาท อยากซื้อกลับบ้านแนะนำเป็นกล่อง แปด ชิ้นร้อยเราแนะนำซื้อเดินกินไปเลยหนึ่งแล้วกลับบ้านอีกหนึ่งเขาจะมีน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆให้กินคู่กันด้วยนะเราจะบอกว่าทอดมันกุ้งร้านนี้คืออร่อยจริงเด็ดจริง จะซื้อกินเล่นก็ดีหรือกินเสริมกับเมนูกับข้าวอันนี้ก็เด็ด เนี่ยใครมาเดินเที่ยวงานเกษตรแฟร์ศรีราชาก็อย่าลืมกันนะร้านโคตรเกี๊ยว ตามมากินกันเลยไม่ผิดหวังกันแน่นอน งั้นคลิปนี้ขอไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนละมาเลย